โอ้โห หมู SKY คุณแม่ก็มานะคะ นี่เลย มาแล้วเธอจ้าหมูแดดเดียวที่เธออยากได้ โอ้โห สวยเกินเบอร์จริงๆเลยครับ แพ็คละหนึ่งกิโลกรัมนะคะ หมูแดดเดียวตัวนี้ โอ้โห หอมอร่อยมากนะคะ ถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องจริงๆ เอาไปทอดนี่สุดยอดฟินๆนะ กับเกี้ยมกับแก้มแก้มเบียร์วุ้นๆนะคะ หมูแดดเดียวคุณแม่ ต้อง SKY เท่านั้นนะคะ อร่อยสะอาดสะดวกสบาย แพ็คหนึ่งหนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ราคาโลละฮะ โลละหนึ่งร้อยห้าบาท อุ้ยโลละหนึ่งร้อยห้าบาทนะคะ โลละหนึ่งร้อยห้าบาทแหมว้าวจริงๆ ขั้นต่ำสิบโลนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะตัวนี้ สุดจริงอะไรจริงพริกไทยดำเน้นๆเลยค่ะ หอมเครื่องเทศมากๆ ใครใช้แล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะตัวนี้ อร่อยมากแม่